วันนี้พี่แคนตั้นกับน้องริต้าก็มาเที่ยวกันที่พระราชวังเคียงบก แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราก็ต้องอย่าลืมไปเช่าชุดฮันบกกันก่อน ตอนนี้เราก็มาลองชุดให้น้องริต้านะครับ เพราะว่าร้านนี้ชุดเยอะมากเนี่ยครับ แล้วก็คนลองก็เยอะเหมือนกัน เยอะมากๆจริงๆ แถวนี้มีร้านลองชุดฮันบกเยอะมากจริงๆครับ ตอนนี้พี่และน้องทั้งสองคนนะครับ ก็กำลังจะเข้าไปที่พระราชวังเคียงบกแล้วอ่ามามาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังเอาของเก็บที่ล็อกเกอร์ที่พระราชวังนะครับ ตู้ล็อกเกอร์ทั้งหมดนี้ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย จะอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงทหารเปลี่ยนเวรยามนะครับ ด้านข้างของพระราชวังก็จะมีสวนสวยมาก ตรงนั้นก็จะน่าจะเป็นยอดเขาภูกันซานอ่าสำหรับพี่แคนตั้นกับน้องริต้าก็ขออนุญาตไปนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังไปหาซื้อน้ำให้เด็กๆกันอยู่ แต่เอ๊ะน้ำมันมีขายตรงไหนนะ ถ้าเกิดมองจากภาพอย่างนี้แล้ว แทบจะหาร้านค้าไม่ได้เลยพอดีว่าตรงนี้มีคาเฟ่นะครับ เราก็เลยไปซื้อน้ำมานะครับ นี่หลังจากที่ได้น้ำมาแล้วโคลากับน้ำแร่นะ น้องริต้ากับพี่แคนตั้นก็กำลังพักผ่อน รอหม่าม้าไปเดินเล่นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ มีอะไรให้ชมอีกมากมายแถวนี้ ตอนนี้เราก็ออกมาจากพระราชวังแล้วนะครับถนนด้านข้างพระราชวังนี้คาเฟ่เยอะมาก เราก็กำลังจะเดินไปหาร้านอาหาร เพราะว่าเด็กๆเริ่มที่จะหิวกันแล้ว ตอนนี้เราเดินกันอยู่ที่หน้าพระราชวังนะครับ เพราะว่าเราหาร้านอาหารแถวข้างพระราชวังไม่ได้เลย คนเต็มแน่นทุกร้านเลย เราก็เลยลองไปที่แถวอังกุกนะครับ น่าจะพอมีร้านอาหารว่างๆให้เรานั่งบ้าง สุดท้ายเราก็ยังหาที่กินอาหารไม่ได้นะครับ ก็เลยยอมเดินมาหาร้านอาหารแถวอินซาดง พบว่าคนเยอะมาก คิดว่าน่าจะหาได้ยากไม่แตกต่างกัน ในที่สุดเราก็หาร้านอาหารเจอแล้ว เราก็เลือกร้านนี้นะครับ โชคดีมีคิวพอดี เราก็เลยเข้าไปข้างในได้โดยที่ไม่ต้องรอคิว คนเยอะมากข้างใน